ตอนเย็นค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นิชาสตอรี่ก็มานั่งชิลอยู่ริมบึงนะคะ อยู่ที่สวนกรมหลวงชุมพรเช่นเดิม แต่ว่ามาอีกฝั่งนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหลัง อากาศดีมากค่ะ ผู้คนเขากำลังมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวด้านหลังนะคะ วิวแม่น้ำกว้างๆค่ะ วิวแม่น้ำกว้างๆ โน่นค่ะ มองไปรอบๆนะคะ ชมวิว 360 องศากันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนิชาจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นแถวนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นที่ที่เขามาออกกำลังกายนะ เพื่อนๆเห็นไหม เขาจะทำ เขาเรียกอะไรเอาไว้ออกกำลังกายนะคะ มันจะเป็นรูปทรงต่างๆ อย่างเช่นอันนี้ เห็นไหม ตรงโน้น ก็เอาไว้เดิน เราเรียกว่าอะไรนะ เดินขึ้นไปบนนั้น เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะ จะทำเป็นโซนๆนะคะ เย็นแล้วผู้คนเขาก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะเลยนะคะ จะอยู่ เขาจะทำอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยางแบบนี้ เวลาเราสัมผัสกับพื้นรองเท้าหรือเวลาเราวิ่งอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เจ็บนะคะ มันจะมีลักษณะ นิ่มๆหน่อยนะคะ เวลาเราเดินจะมีลักษณะนิ่มๆ เขาจะทำแบบนี้รอบสวนเลยนะคะ รอบสวนจะมีระยะทางถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 2 กิโลกว่าๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ นิชาเคยมาปล่อยปลาตรงนี้นะคะ เคยมานั่งปล่อยปลาอยู่จุดตรงนี้นะคะ เห็นไหม โดยรอบสวนจะมีก้อนหิน ก้อนหินนะคะ มองวิวไปไกลๆค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆนั่นค่ะ ตรงนู้นนะคะ ตรงต้นตาลตรงนู้นก็เคยไปนั่ง ไลฟ์สดอยู่ตรงนู้นครั้งหนึ่งนะคะ นู่นค่ะ มองไปไกลๆหลังคาสีแดงๆนู่นค่ะ ศาลของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งนึงนะคะ ฝั่งนี้จะมีลานออกกำลังกายเยอะนะคะ ก็จะมีลานที่เขามาเต้นแอโรบิกตอนเย็นกันด้วยนะคะ บรรยากาศชิลๆมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชิลมากเลยนะคะ เวลาเราอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเราจะรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกนะคะ สบายใจ สำหรับคลิปนี้พาชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ